ขึ้นชื่อว่าผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ ซึ่งมีผลวิจัยจากนักโภชนาการ ได้ยกผลเบอร์รี่ว่ามีส่วนช่วยในการบำบัดจิตใจ โดยเฉพาะบลูเบอร์รี่นะคะ มีผลวิจัยจากนักโภชนาการมาเรียบร้อยแล้วนะคะว่าผลบลูเบอร์รี่จะช่วยให้ระบบประสาททำงานได้ดียิ่งขึ้น เลือดไหลเวียนได้ดียิ่งขึ้น นอนหลับสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นในวันนี้นะคะ นอกจากว่า Chewa ชิโรอิรสมิกซ์เบอร์รี่ของเรานะคะ จะช่วยดูแลในเรื่องผิวพรรณนะคะ ช่วยบำรุงสายตา ช่วยต้านอนุมูลอิสระต่างๆนะคะ และช่วยชะลอวัยให้กับผู้หญิงเราได้เป็นอย่างดี คุณผู้ชายก็สามารถทานได้นะคะ และที่สุดของการพักผ่อนและการดูแลสุขภาพที่ดีที่สุดนั่นก็คือ การได้นอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครนะคะที่มีปัญหาในเรื่องของอาการเครียดนอนไม่หลับวิตกกังวลต่างๆนะคะ แนะนำเลยค่ะ Chewa ชิโรอิ ทาน 1 ช้อนก่อนนอนนะคะ สำหรับใครนะคะที่มีปัญหาในเรื่องของความเครียดนะคะ โรคซึมเศร้าอะไรเหล่านี้นะคะ แนะนำเลยนะคะ ทาน 1 ช้อนก่อนนอนนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าเราต้องการที่จะดูแลในเรื่องของผิวพรรณนะคะ ป้องกันแสงแดดนะคะ ต้านสารอนุมูลอิสระที่เราจะเจอในแต่ละวันด้วยอะไรด้วยเนี่ย ก็แนะนำนะคะ ทาน 1 ช้อนก่อนมื้อเช้านะคะ หรือ 1 ช้อนก่อนออกแดดก่อนมื้ออาหารนะคะ 1 ช้อน แล้วก็ก่อนนอน 1 ช้อนนะคะ ตัวนี้จะช่วยดูแลระบบภายในของผู้หญิง ดูแลในเรื่องของระบบประสาทนะคะ ทางด้านสมองนะคะ ได้เป็นอย่างดีเลย ลองดูนะคะ